สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ SF Car Review วันนี้ผมมีรถที่บอกเลยว่าไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดา แต่เป็นการยกระดับ Ford Ranger สองพันยี่สิบหก ให้กลายเป็นยานยนต์ที่ผสมผสานทั้งความแข็งแกร่งของกระบะและความสะดวกสบายแบบรถบ้าน บอกเลยว่าใครที่ชอบทั้งการทำงานหนักและการท่องเที่ยวไลฟ์สไตล์ ต้องดูรีวิวนี้ให้จบครับ ทันทีที่คุณก้าวเข้ามาภายใน Ford Ranger สองพันยี่สิบหก จะรู้สึกได้เลยว่านี่ไม่ใช่ห้องโดยสารแบบเดิมๆ ที่เราคุ้นเคยดีไซน์ใหม่ทั้งคันเน้นเส้นสายหรูหราเบาะหนังพรีเมียมที่ถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นการขับระยะสั้นหรือทางไกลหลายร้อยกิโลเมตร คุณจะยังคงรู้สึกสบายอย่างน่าประทับใจ แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่หมดมีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่มาพร้อมระบบ Infotainment รุ่นล่าสุดรองรับทั้ง Apple CarPlay Android Auto และยังมีระบบสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยที่ใช้งานง่ายและตอบสนองได้รวดเร็ว เมื่อหันไปทางด้านหลังคุณจะพบว่าพื้นที่ถูกออกแบบให้สามารถปรับเปลี่ยนเป็นโซนนอนหลับได้อย่างลงตัว ห้องนอนขนาดกระทัดรัดแต่ครบทุกฟังก์ชัน เบาะหลังสามารถปรับเอนได้เต็มที่และกางออกกลายเป็นเตียงนอนที่รองรับได้สองคนสะดวกสบายเหมือนห้องพักเคลื่อนที่ เหมาะสำหรับคนที่เดินทางไกลหรือต้องการพักระหว่างการทำงาน จุดเด่นอีกอย่างคือระบบไฟ ambient light ที่สามารถเลือกโทนสีได้ตามอารมณ์ ไม่ว่าจะอยากได้บรรยากาศโรแมนติกหรือโหมดพักผ่อนสบายๆ ก็ปรับได้ง่ายๆ ในส่วนของห้องน้ำที่ถูกซ่อนอยู่ด้านท้าย ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของ Ford Ranger สองพันยี่สิบหก เพราะปกติแล้วรถกระบะแทบจะไม่มีการออกแบบห้องน้ำมาให้ แต่ในรุ่นนี้มีการติดตั้งห้องน้ำไซส์เล็กที่ออกแบบมาอย่างชาญฉลาด มีทั้งชักโครกแบบเคลื่อนที่และฝักบัวขนาดกระทัดรัด ระบบน้ำถูกควบคุมด้วยปั๊มไฟฟ้า ทำให้ผู้ใช้งานสามารถอาบน้ำหรือล้างหน้าล้างตัวได้แม้อยู่กลางทางดินป่าเขา พูดได้เลยว่ามันคืออิสระของการเดินทางที่แท้จริง กลับมาที่ห้องคนขับ ฟอร์ด เรนเจอร์ สองพันยี่สิบหก ได้ยกระดับใหม่หมดพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันถูกออกแบบให้จับกระชับมือ พร้อมปุ่มควบคุมครบครันหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ให้ข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน ระยะทางที่เหลือหรือระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ Ford จัดเต็มมาทั้งระบบ Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist Blind Spot Monitoring และระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่ทำให้แม้แต่ผู้ที่ไม่ถนัดเรื่องการจอดรถก็สามารถจอดได้อย่างมั่นใจ หนึ่งในความโดดเด่นของห้องโดยสารคือระบบเสียงรอบทิศทาง ที่มาพร้อมลำโพงคุณภาพสูงติดตั้งรอบคัน ให้ประสบการณ์การฟังเพลงที่เต็มอิ่มไม่แพ้การนั่งในโรงภาพยนตร์ส่วนตัวทำให้ทุกการเดินทางกลายเป็นการพักผ่อนที่สมบูรณ์แบบ สำหรับคนที่มองหาความเป็นส่วนตัว Ford Ranger สองพันยี่สิบหก มีม่านไฟฟ้าและกระจกกรองแสงที่ปรับความเข้มได้อัตโนมัติ ห้องนอนสามารถปิดกั้นจากห้องโดยสารด้านหน้าได้ด้วยบานเลื่อนที่ดีไซน์เข้ากับตัวรถอย่างลงตัว ทำให้เวลาคุณต้องการพักผ่อนก็สามารถมีพื้นที่เป็นของตัวเองได้โดยไม่ถูกรบกวน เมื่อเรามองภาพรวม Ford Ranger สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงกระบะเพื่อการใช้งานหนัก แต่มันคือ บ้านเคลื่อนที่ ที่สามารถตอบโจทย์ทั้งการทำงาน การพักผ่อนและการท่องเที่ยวในคันเดียว ถ้าคุณเป็นสายแคมปิ้งหรือชอบเดินทางไกลแบบไม่ต้องพึ่งโรงแรม รับรองว่ารถคันนี้จะกลายเป็นคู่หูที่สมบูรณ์แบบที่สุด ท้ายที่สุด ฟอร์ด เรนเจอร์ สองพันยี่สิบหก คือการปฏิวัติวงการกระบะที่ไม่ได้ให้แค่พลังเครื่องยนต์และสมรรถนะออฟโรดที่แข็งแกร่ง แต่ยังใส่ใจไปถึงความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ห้องคนขับที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยี ห้องนอนที่แปลงร่างได้ห้องน้ำที่ให้ความเป็นอิสระและดีไซน์ที่หรูหราไม่แพ้รถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียม และนี่ก็คือรีวิวเต็มๆของ Ford Ranger สองพันยี่สิบหก จากพวกเรา SF Car Review ถ้าคุณชอบรีวิวแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตของรถรุ่นใหม่ๆที่เราจะนำมารีวิวให้ชมขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ